ไปผีเสื้อสองตัวก็เอาไปใส่อันไหนที่มีสอง
ไม่ หนึ่งสอง
ใช่ไหม
ใช่
ถูกต้อง ต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ามีไหม
ไปเปิดเลขสามก่อนไม่ใช่นี่
เอาเลย หนึ่งสองสาม
สามอันไหนมีสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เยอะเกินไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
เยอะเกินไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
เยอะเกินไม่ถูกต้อง
หนึ่งสอง
น้อยเกินไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยอะเกินไม่ถูกต้อง
เอาก็ถูกต้องอ่ะ
เขาเอาสาม
หนึ่ง
ไม่ใช่เหรอ อันนี้หนึ่งก็ไม่ถูก
หนึ่ง
ก็ไม่ถูก
หนึ่ง
ไม่ถูกอันไหนสามดูดีๆถูกต้องไหม
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ถูกต้อง
เก่งมาก
นี่หนึ่งสองสาม
อันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกัน
เอาแล้วข้าไปใส่นี่กว่า
ก็ได้เหมือนกันลูก ป่าปาหยิบเลขสามสิมีจำนวนเท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่งอันไหนมีหนึ่งหาสิอันไหนมีหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งวางได้
อันนี้ก็มีหนึ่งสามตัว
ใช่ ต่อไปเลขสี่เลขสี่มีจำนวนเท่าไหร่ดูสิ
ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่อันนั้นมันห้าเปิดดูสิมันเลขสี่มีเลขไม่ดูเลขสี่ก่อนเหรอลูก
หนึ่งสองสามสี่
อันไหนมีสี่ไปหาสิ
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ถูกต้องเยอะเกิน
หนึ่งสองสาม
น้อยเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เยอะเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถูกต้องไหม นับดีๆมีขวดมีกี่ขวด
หนึ่งสองสามสี่
ถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้อง
อ้าวนิวไปดูที่เทียนมีกี่อันถูกไหม
เอ้ย ถูก
ต่อไปเก่งมากต่อไปเลขอะไร วินี่มีกี่อัน
หนึ่งสองสาม
ไปหาที่มีสามอันสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ถูกต้องเยอะเกิน
หนึ่ง
ไม่ถูกต้องน้อยเกินไม่น้อยเกินอันนี้ก็น้อยเกิน
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
น้อยเกิน
หนึ่งสองสาม
ถูกต้องไหม
ไม่ถูกต้อง
เราหาจำนวนเท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
เราหากี่อัน
นี่นายนี่ก็สามเอง
โอเคเอาไหนเอาหัวใจต่อไป มีกี่อันนับสิ
ลูกบอลหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ห้าอันไหนมีห้า
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้องน้อยเกิน
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้องน้อยเกินไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
หนึ่ง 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
แล้วเอาอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่
ไม่ถูกต้องน้อยเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้ก็ห้าใช่ไหม
ใช่อ้าวหมดเลยอ่ะ
เอาอันไหนดีเอาอันไหนดี
เอานี้กว่า
อันนี้ห้า ต่อไป
หนึ่ง
หนึ่งอันไหนมีหนึ่ง เอาอันไหนดี
อันนี้
เอาแก้วหนึ่งเท่ากัน เอ้ยเอ้ยเอาเลขสามใส่ด้วยอ่ะต่อไปมีกี่อันครับ
หนึ่งสอง
อันไหนมีสองหาสิมีสองไหม
หนึ่งสองสาม
น้อยเกินเอ้ยเยอะเกิน
หนึ่ง หนึ่งสองไม่จำได้ผิดทำไมอ่ะ
<laughs> แม่พูดผิด
หนึ่งสองสาม
ไม่ถูกต้อง
หนึ่งสอง
ถูกไหม ถูกต้องเก่งมาก
เดี๋ยวขอดูอีกหน่อยหนึ่งสองสาม
เยอะเกิน
มันหมดยังฮะ
หมดแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่า
ก็มันไม่เท่ากันน่ะใช่ไหม
ดูสิอันนี้มันสองแบบโอ้ย
อุ้ยอันนั้นมันเอาไปแล้วเขาจองแล้วเลขสองจองแล้ว
เอา นี้
ขยับเปลี่ยนเท่ากันเปลี่ยนได้ เขาจองแล้วนะน่ะ <laughs> ไป ต่อไป
อึ๊บ
อึ๊บ
หนึ่ง
หนึ่งอันไหนมีหนึ่ง ดินสอ
นี่ก็หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ ต่อไป ต่อไปไหนครับ
อะไรมันเจ็บๆตรงคอนิวเนี่ย
อ้าวเหรอนี่เจ็บคอเหรอ
ตรงเนี้ย
อ้าวยุงกัดเหรอ คันป่ะ ยุงกัดอะสิน่ะ เอ้ายุงกัดหรือมดกัด สอนรามน้ำเพชร อ่ะ
มันเจ็บ
ยุงกัดแน่เลยหรือไม่ก็มดอะนิวอะใช่ไหม
หมด
อ่ะต่อไป เลข11มี
โอ๊ยไม่กัดอีกแล้ว
ยุงกัดแน่เลยเนี่ย เลข11มีเท่าไหร่ลูกนับสิ
กัดแรงๆสิกัดแรงๆนี่กัดแรงๆแล้ว
เราแรงไม่ได้เดี๋ยวเป็นแผล หยิบสิลูกหยิบ11เหรอ11มีจำนวนเท่าไหร่ลูก
หนึ่ง
หนึ่งเหรออ่ะหนึ่งก็ไปหาหนึ่งถูกต้องอ่ะต่อไป
โอ๊ยสอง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  แล้ว 12นี่อ่ะ
ไหน อ๋ออันนี้เหรอมีกี่อันนะดีๆ
หนึ่งสองสาม
อันไหนมีสามลูกเอา11ไปหาสาม
หนึ่งสองสาม
เท่ากันไหมเท่าถูกต้องต่อไป
โอ๊ยอะไรมันเจ็บอีกแล้ว
ต่อไป ต่อไปอะไรลูก
แม่เกาไว้นะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่
อันไหนมีสี
หนึ่ง่สองสามสี่ห้า
ไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่
เท่าไหมเท่า สี่เท่ากัน
ดูหนึ่งสองสามสี่
นี่ก็เท่ากันเหมือนกัน
เอาอันนี้ก็ได้
อันนี้เหรอสี่เท่ากันต่อไป
หนึ่ง
มีกี่อันลูก
หนึ่ง
หนึ่งกระดูกมี
นี่นายหนึ่ง
ใช่มีหนึ่งอันนี้หนึ่งต่อไป
หนึ่งสองสาม
อันไหนมีสาม
หนึ่งสองสาม
เท่ากันไหมเท่าเก่งมาก
ทุกกัน
ต่อไป
หนึ่งสองสามสี่
สี่อันไหนมีสี่นะ
หนึ่งสองสามสี่
เท่ากันเลย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูสิอันนี้มีใช้ห้าหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ไหมเก่งมากเย้ถูกทุกข้อเลย
เลยดูซิเป็นแผลไหม
ไม่เป็นแผลไหมคัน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 